สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาทั้ง เจ็ด วันนะคะ ในเดือนตุลาคมว่าดวงชะตาของแต่ละวันในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงนะคะ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพนะคะ ก็ก่อนที่จะไปฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ มีเรื่องมาทำให้คนวันอาทิตย์เนี้ยมีความรู้สึกไม่โอเคในที่ทำงานมากๆนะคะ ไม่ได้รับความสบายใจ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในที่ทำงานนะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยบ้างนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าให้วิตกกังวล ในเดือนตุลาคมคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นห่วงเรื่องการงานนะคะ เพราะจะมีปัญหาอุปสรรคให้คนวันอาทิตย์เนี่ยเบื่อหน่ายในที่ทำงานมากๆนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องการงานนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคมนะคะ การงาน การงานของคนวันจันทร์นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใจกับงานตัวเอง มีความสุขในที่ทำงาน พอสมควร สำเร็จตามสภาพก็คือดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนเรื่องการเงินในเดือนนี้มีการใช้จ่ายเงินแบบมากมายเลยนะคะ ทำให้คนวันจันทร์เนี้ยอาจจะขาดสภาพคล่องในเดือนนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักก็ไม่มีอะไรให้วิตกกังวลนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะ ไม่ต้องคิดมากนะ สำหรับคนวันจันทร์ ส่วนเรื่องสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า อยู่ดีนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ ในวันจันทร์ในเดือนตุลาคม คนเกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคม ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินของท่านนะคะ เพราะว่าเดือนนี้จะทำให้คุณขาดสภาพคล่องเป็นอย่างมากเลยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานนะ มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลในที่ทำงาน มีเรื่องอ่าทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าไม่เข้าอกเข้าใจกันในที่ทำงานนะ ทำให้คนวันอังคารในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจพอสมควร ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยพอสมควรนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องผิดใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ก็ถือว่าให้มีสตินะ ให้มีสติ ให้คิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ส่วนเรื่องสุขภาพก็มีปัญหาเรื่องความวิตกกังวลนะ ดังนั้นคนเกิดวันอังคารนะคะ ดวงชะตาคนวันอังคารในเดือนตุลาคมจะเป็นห่วงในเรื่องของความรัก อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ส่วนเรื่องสุขภาพ ก็มีความวิตกกังวลทำให้คิดมากนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคารในเดือนตุลาคมนะคะ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธ ในเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การงานถือว่าประสบผลสำเร็จ มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินให้ระมัดระวังการถูกคดโกงเลยนะคะ เพราะว่าตกไพ่ปีศาจในสัปดาห์ในเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินของท่าน และให้ระมัดระวังทรัพย์สินของท่านอาจถูกขโมยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ มีความเสี่ยงสูงมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักก็ระมัดระวังมือที่สามนะคะ เข้ามาแทรกแซงความรักของท่านเนาะ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องสุขภาพก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีนะ อยู่ในเกณฑ์ปกติ เป็นห่วงเรื่องการเงิน การเงินก็ตกไพ่ปีศาจก็คือไม่ไม่ดีเลยนะ ในเดือนนี้นะ ส่วนเรื่องความรักก็ให้ระมัดระวังมือที่สามที่จะเข้ามาทำให้ความรักของคุณเกิดปัญหาได้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธประจำเดือนตุลาคมนะคะ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัส ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงาน การงานถือว่าประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินให้ระมัดระวังการถูกคดโกง สูญเสียทรัพย์ในสัปดาห์นี้ระมัดระวังทรัพย์สินของท่านดูแลทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักก็มีเรื่องให้วิตกกังวลคิดมาก แต่ก็ไม่มีอะไรร้ายแรงนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควร ส่วนเรื่องสุขภาพ คนเกิดวันพฤหัสบดี ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นสำคัญเลยนะคะ ระมัดระวังอุบัติเหตุไปไหนมาไหนก็ให้มีสตินะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆ คนเกิดวันพฤหัสประจำเดือน ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานอยู่ในเกณฑ์ดี ถือว่า ประสบผลสำเร็จพอสมควรเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอย ในเดือนนี้มีโชคมีลาภเข้ามานะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ ในเดือนตุลาคมนะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามา ส่วนเรื่องความรัก ความรักให้ระมัดระวังมือที่สามทำให้ความรักของคุณนะคะ มีเรื่องอ่า เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันได้นะคะ ความรักในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีความสุขเลยนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ดังนั้นคนเกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนะคะ ดวงชะตาในเดือนตุลาคม การงานดีการเงินก็ดีมีโชคมีลาภ แต่เรื่องความรักความรักมือที่สามนะคะ ต้องมีเรื่องทำให้อ่าไม่มีความสุขในชีวิตคู่หรือว่าในในความรักของคุณ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนะคะ การงานการงานจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะ ถือว่าหนักเลยปัญหาในที่ทำงานเยอะมากสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนนี้นะ ในเดือนตุลาคมนะ การงานของคุณจะมีเรื่องหนักๆเข้ามาทำให้คุณวันเสาร์เนี่ยเกิดภาวะเครียดอย่างมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอย มีคนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลย ส่วนเรื่องความรัก ความรักเนี่ยมีมือที่สามเข้ามาทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันนะคะ มีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งนะ ก็ให้มีสตินะคะที่ที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การงานมีเรื่องให้ต้องหนักใจ มีปัญหาเข้ามา ส่วนเรื่องความรักก็มีมือที่สามอาจจะทำให้มือที่สามเข้ามาทำลายความสุขของคุณนะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ทำนายครบไปทั้ง เจ็ด วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ